ขอโทษนะที่เคยทำให้เธอเสียใจ ขอโทษที่บางครั้งเนี่ยฉันอาจจะ งอแง เอาแต่ใจ หรือทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง แต่คนคนนี้รู้สึกผิดแล้วนะ คิดถึงเธอตลอดเลย คิดถึงเธอจริงๆ Miss you นะ ฉันชอบที่เธอยิ้มมากๆ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ถ้าอะไรที่ทำให้เธอยิ้มไม่ได้ ฉันจะไม่ทำ ฉันน่ะรักเธอมากเข้าใจหรือเปล่า เธอคือความรัก เธอคือความสุขของฉัน มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้น และตอนนี้มันก็ยังเป็นอยู่ ฉันยังส่องดูเธออยู่นะ และอยากรู้ว่าเธอรักคนอื่นไปแล้วหรือยัง ถ้ายัง เปิดใจให้ฉันหน่อยได้ไหม ถ้าเป็นไปได้ เริ่มศึกษาดูใจกัน เป็นแฟน เป็นคนรัก หรือถ้ามันเป็นได้มากกว่านั้น ฉันเองก็อยากเป็นคนที่แต่งงานกับเธอ เป็นคู่ชีวิตของเธอนะ ฉันชอบเธอก่อนอะ มันผิดหรือเปล่า อาจจะไม่กล้ายอมรับในตอนแรก แต่ตอนเนี้ยกล้ายอมรับแล้ว และฉันก็คาดหวังว่าเธอมีฉันแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้เธอมองหาใครอีกนะ อยากให้เธอหยุดที่ฉันและมองที่ฉัน อย่าเพิ่ง move on ไปไหนเลย เหมือนที่ฉันเองก็ยังไม่ได้ move on ไปไหน ฉันอยากให้เธอรู้ว่า อย่าบอกฉันว่าอย่าพยายามอีกเลย เพราะยังไงฉันก็พยายามอยู่อย่างนี้แหละ เพราะหัวใจของฉันมันไม่ว่างแล้ว มันมีเธออยู่ในนี้ แล้วมันก็จะมีเธอแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเธอเป็นคนที่น่ารักที่สุดสำหรับฉัน น่ารักที่สุดในสายตาของฉัน จริงๆนะ ฉันยังไม่ได้มีแฟนนะ ถ้าจะมีก็มีเธอเนี่ยแหละ รอเธออยู่ แต่เธอก็ไม่ค่อยแสดงออกอะไรมาเลย จนบางทีฉันก็กลัวใจเหมือนกัน แต่สำหรับฉันน่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้เจอเธอนะ และฉันก็อยากขอบคุณเธอมากๆ ถ้าเธอให้โอกาส แล้วก็อยากขอบคุณด้วยที่เธอกลับมา ฉันจะทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีให้สมกับที่ได้รับโอกาส แล้วก็จะไม่ทำให้เธอ เสียใจหรือผิดหวังอีก อยากให้เธอมีรอยยิ้มเยอะๆ เพราะสิ่งที่ฉันชอบที่สุดคือรอยยิ้มของเธอ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ตัวอักษร K ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ตัว K ตัว N ธาตุลมเมถุนตุลกุมเลข7 ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรเลข6นะคะ วันนะคะจะเป็นวันเสาร์ วันพุธ วันจันทร์ นะคะ สีเสริมดวงนะคะ ที่จะทำให้ มีคนรักคนเมตตา หรือทำอะไรแล้วจะมีคนเอ็นดูนะคะ จะเป็นสีเขียว สีม่วงนะคะ เลขนำโชคจะเป็นเลข6นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครและอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครอยากกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ได้เลย วันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดี แล้วก็ขอให้เพื่อนๆอวยพรให้นุ่นด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ